สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นการรีวิวเพิ่มเติมนะครับ เป็น ผมได้ศึกษาดูนะครับเขาเรียกดิ้วนะฮะ ดิ้วหรือว่าเป็นกระบองยื่นหดได้นะครับหรือว่าผมเรียกเป็นไม้ไล่หมานะครับไม้ไล่สุนัขนะครับ หรือว่าเขาเรียกกัน บาตองบาตันนะครับ เป็น tactical baton นะฮะบาตอง แบรนด์511นะครับ หลังจากผมได้ใช้มาระยะหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ประทับใจมาก เดี๋ยวจะมีรีวิว ประสบการณ์ในการใช้งานให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นในกล่องเขาก็จะมี ซองไว้ ไนล่อนนะฮะ มีซองไนล่อนเอามาให้นะครับไว้สำหรับพกพาติดกับเข็มขัดได้ แล้วก็มีตัว บาตองนะฮะบาตันนะครับ หรือว่าไม้ไล่หมาหรือว่ากระบองยืดหดนะครับหรือว่าดิ้วนะฮะเรียกดิ้ว ก็จะมารีวิวการใช้งานตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งผมได้ใช้งานแล้วผมก็ประทับใจนะครับ นี่ก็จะเป็นซองพลาสติกนะครับสำหรับใส่ เราก็ทิ่มหัวเข้าไปนะครับ ก็จะล็อกเลยนะครับเวลาดึงออกเราก็ต้องกดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ หรือไม่กดก็ดึงออกครับแต่มันจะแน่นนิดนึงนะฮะ นะครับเป็นตัวนี้สามารถปรับ เนี่ยนะฮะปรับ องศาได้นะครับตัวนี้ปรับองศาได้เป็นซอง พลาสติก ทีนี้ปัญหาก็คือด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกไม่ให้ กริปขยับนะครับ นี่นะถ้าเราเลื่อนขึ้น นี่นะจะเป็นล็อกกริปก็จะไม่ขยับไม่หลุด ถ้าเราเลื่อนลงนะฮะ วิธีปลดล็อกนะครับก็คือบีบนะฮะ บีบเข้าไปเลยครับเนี่ยฮะบีบปึ๊กหลุดเลยฮะไม่หักนะครับ หลุดเลย เวลาจะใช้ก็ สอดเข็มขัดเสร็จปุ๊บเราก็กดลงไปตรงๆเนี่ยฮะ ให้มันแกลกทั้งสองด้านนะฮะ อย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ แล้วก็ใช้ตัวล็อก เลื่อนล็อกมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ วิธีปลดล็อกนะครับ เลื่อนล็อกมาก่อน นี่นะฮะแล้วก็บีบ หลุดแล้วครับ เวลาใส่ นี่นะครับ ปลดล็อกบีบฮะบีบอย่างเงี้ย นี่ฮะหลุดละเวลาใส่ เนี่ยมันจะแกลกนะฮะ บีบ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับหลังจากที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งก็เข้าใจแล้ว ส่วนตัวบาตันนะครับ ของ511นะฮะ ตัวนี้ ด้ามเป็นเหล็กหุ้มยางนะครับจับถนัดมือนะครับไม่มีหลุดไม่มีเลื่อนนะฮะ น้ำหนักก็6ขีดกว่านะครับ613กรัม ยาว9นิ้วครึ่งนะครับยืดแล้วก็26นี่ฮะจับถนัดมือ ด้านล่างด้านใต้ก็เป็น JSV นะฮะไม่รู้หมายถึงสถาบันอะไรนะฮะผมก็ไม่รู้นะ นี่คือด้านตูดนะฮะ ส่วนด้านปลายก็จะเป็นด้านนี้นะฮะ วิธีเปิดใช้งานนะครับผมเคยแจ้งแล้วนะครับเขาก็เปิดได้หลายที่นะฮะเปิดได้หลายแบบ ผมก็มาศึกษาดูใน YouTube นะฮะ เปิดได้หลายแบบ เห็นทางเจ้าหน้าที่เขาเปิดกันนะฮะเขาก็เปิดกันเตรียมพร้อมนะครับ ก็มีหลายท่านะฮะเขาจะเปิดด้านหลังนี้นะฮะ เปิดด้านหลังพร้อมตีนะฮะ เปิดด้านหลังพร้อมตี การจับก็จับให้แน่นนะฮะ นี่นะฮะ กำให้กลมเลยฮะจับตรงกลาง นี่นะฮะ นี่นะครับถ้าเปิดนะครับเราเปิดอย่างนี้ก็ได้ เปิดหงายนะครับ เปิดหงายพาดบ่าแล้วก็นี่นะฮะ เปิดขึ้นข้างบนแล้วก็มาพาดบ่าก็ได้ครับ แต่ผมว่าในชีวิตประจำวันที่เราเปิดก็คงไม่เปิดอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นเปิดการเปิดแบบยุทธวิธีนะถ้าเปิดแบบปกติเราเปิดนะฮะก็ยืน เราจะยืนนะฮะ สมมติว่าเราเจอสุนัขจะเข้ามาทำร้ายแล้วก็หยิบขึ้นมา นี่นะฮะ สะบัดข้างตัวฮะ นี่ฮะ สะบัดข้างตัว นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็เปิด3อย่างนะฮะเปิด ไหล่นะฮะ เปิดไหล่ แล้วก็เปิดที่ เปิดบนฟ้าเลยนะครับ แล้วก็มาพาดไว้ที่ไหล่ก็ได้ แต่ถ้าเปิดทั่วๆไปแล้วก็เปิดข้างลำตัวนะฮะ นี่นะฮะ พร้อมจะตีนะครับ ถ้าพร้อมตี นี่นะครับ ก็มีอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่เขาเปิดผมดูนะฮะ เปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าดึงง่ายๆก็ เปิดสองมืออย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็วิธีเปิดเขามีหลายวิธีนะฮะ ก็ลองไปฝึกดูกันนะครับ ผมก็อยากจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ การใช้บาตันนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมพาคุณแม่ไปกินข้าวร้านประจำก็อยู่ริมถนนนะเขาขายอยู่ริมทางเท้านะครับ แล้วก็จะมีสุนัข สองตัวหน้าตาไม่ค่อยไว้วางใจ คือคนอื่นเขาเดินไปเดินมามันไม่กัดแต่ผมเดินปุ๊บมันจะกัดผมเลยแม่ผมก็อายุมากเดินขยโยกเขยงนะมันก็เป็นที่ผิดสังเกตของมัน พอผมจูงคุณแม่เดินมาปุ๊บแม่บอกโน่โน่ หมาสองตัวทำไงดีลูกไงดีลงไปไล่มันให้ ผมก็เดินไปมันก็ไม่กลัวผมนะ พอผมเดินไปใกล้ๆผมก็สะบัดบาตอง นะฮะ ผมเดินมานะฮะ ผมเดินมาปุ๊บผมก็สะบัดบาตอง ปุ๊บผมก็ ไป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 อีกตัวหนึ่งมันก็ไปนะ อีกตัวหนึ่งมันก็เดินหลบไปอีกตัวหนึ่งก็ผมไปปัดปุ๊บมันกันโชกใส่ผมเลยพอกันโชกเสร็จผมก็เดินเข้าไปทำท่าเหมือนจะตี ทำท่าเหมือนจะตีนะแต่พอเมื่อมันถอยพ้นจากระยะที่ผมปลอดภัยแล้วแม่ผมปลอดภัยแล้วผมก็หยุด เราก็เก็บนะฮะเวลาที่เก็บก็ย่อตัวลงมานะฮะ กระแทกไปแรงๆฮะ เก็บได้แล้ว นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ซื้อมาไม่กี่วันก็ได้ใช้เลย เพราะก็สาเหตุจากตรงนี้แหละที่ผมโดนสุนัขกัดผมเดินมาคนก็เดินไปแต่ผมจังหวะผมเดินปุ๊บมันงับผมเลย แต่ดีกางเกงผมมันเป็นกางเกงแบบผ้าลื่น มันก็เลยสไลด์เขี้ยวไปไม่ฝังเข้าไปที่เนื้อนะฮะ นี่นะครับคือประโยชน์ของบาตองหรือบาตันนะครับ หรือดิ้ว นะฮะ ดีมาก เพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาอย่างผมนะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ ที่ผมศึกษาดูมันก็มีตั้งแต่26นิ้ว21นิ้ว20นิ้ว16นิ้วนะฮะ12นิ้ว แต่ผมว่าแนะนำก็เป็น26นิ้วดีกว่ายาวไว้กว่าได้เปรียบ ถึงมันจะมีน้ำหนักมากแต่เราก็ไว้เขี่ยไว้อะไรมันนะฮะ เอาไว้ป้องกัน คือเราไม่ได้ไปตีเขานะฮะเพียงแต่ว่าเรา เขี่ยเขาไปให้พ้นทางเรา เพราะเราไม่แน่ใจว่า เขาจะ แว้งเข้ามากัดเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับไอ้เรื่องอย่างนี้เพราะว่าประสบการณ์ผมเจอแล้ว คือคนอื่นเดินยังไงไม่รู้นะผมก็เดินมามันเงางับผมเลย ก็ใช้ตัวนี้ให้ได้ประโยชน์ ก็ถ้าแนะนำให้เพื่อนซื้อก็ลองเล่นดูนะครับเอาถูกๆก่อนก็ได้ครับราคา100กว่าบาทก็มีนะไม่ถึงประมาณ200บวกลบนะ ถ้าเพื่อนอยากขยับขึ้นมาหน่อยก็ตัวนี้ก็500กว่าผมก็ได้สั่งไว้อีก ราคาสูงกว่านี้อีกนะ แต่ตัวนั้นจะเป็นแบบกดปุ่มเอาไว้เดี๋ยวถ้าสินค้าเข้ามาส่งแล้วผมจะมารีวิวให้ดูนะครับบาตองก็มีหลายขนาดตามที่ผมว่าแต่ผมแนะนำนะฮะเอาไว้ใช้เดินไล่หมาก็26 นิ้วน่าจะ work ที่สุดนะครับ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนแชร์ประสบการณ์การใช้งานบาตองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากกันน้อยนะครับในการเลือกสินค้าออนไลน์รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada ซื้อเป็นบาตองนะครับหรือบาตัน หรือดิ้วนะฮะ ได้ใช้ประโยชน์เลยล่ะเราไม่ได้เอาไว้ทำร้ายใครนะครับเราไว้สำหรับไล่สุนัขที่มีทีท่าว่าจะมาทำร้ายเรานะครับ ก็ถือว่าประโยชน์ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์เพื่อนชอบกดไลค์มีประโยชน์กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ มีไว้ กันไว้ดีกว่านะครับ ราคาไม่เท่าไหร่มีหลายราคาเราก็เลือกเอานะครับ ป้องกันผู้ใหญ่คุณแม่คุณพ่อเราลุงป้านาลูกหลานจากสุนัขนะครับ เพราะเราก็ได้เห็นกันอยู่นะครับว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย มันมีเดินกันเกลือนะครับบางทีเราเดินโดนหลบเดินหลีกแล้วกลายเป็นผิดสังเกตมามันงับเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ